สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายท่านผู้ชมอีกคลิปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ขออนุญาตนำเสนอโฮลประยุกต์นะคะ เราจะเรียกว่าโฮลนะคะ เราจะไม่เรียกว่าผ้าลายโฮลนะคะ คำว่าโฮลเป็นคำเฉพาะ โฮลหมายถึงผ้ามัดหมี่ในสมัยก่อนจะแยกการนุ่ง อาจจะแยกผ้าโฮลออกเป็น ผ้าโฮลเปราะโฮลสเรยนะคะ ผืนนี้อยู่ในกลุ่มของโฮลสเรยหมายถึงผ้ามัดหมี่ของผู้หญิงนะคะ เป็นการมัดลายประยุกต์ทอแบบประยุกต์ย้อมสีธรรมชาตินะคะ ย้อมครั่งแล้วก็อาบเข สีสวยมาก สีจะออกในโทนส้มนะคะ โฮลผืนนี้เป็นผ้าทอ ที่เส้นยืนเป็น ไหมจุนนะคะส่วนเส้นพุ่งเป็นไหมรังสีขาวขนาดกลางทั่วๆไปนะคะ ผืนนี้เป็นผ้าโฮลที่ทอห้าปณะนะคะ ท่านผู้ชมสังเกตดูนะคะการนับ ก็จะเริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือการลำดับลายห้าขั้นนะคะ เป็นผ้าทอสามตะกอนะคะก็จะมี ด้านในสีจะเป็นลักษณะนี้ สีจะต่างกันนะคะท่านที่ชอบสีด้านในก็นุ่งด้านสีหม่นด้านในนี้ออกท่านที่ชอบความสดใสก็นุ่งด้านนี้ออกมานะคะ ผ้านุ่งแล้วแต่เราจะนุ่งแล้วแต่เราชอบนะคะเราชอบด้านไหนเราชอบนุ่งแบบไหนก็เอาตามที่เราถนัดเอาตามที่เราชอบที่เข้ากับตัวเราได้นะคะผืนนี้เป็นผืนที่หนึ่งสำหรับคลิปนี้นะคะเส้นยืนเป็นไหมจุนเส้นพุ่งเป็นไหมรังสีขาวขนาดกลางทั่วๆไปนะคะผืนนี้ สามพันเก้าร้อย บาท ขออนุญาตนำเสนออีกผืนหนึ่งนะคะ เป็นโฮลประยุกต์เช่นเดียวกันนะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติเช่นเดียวกันนะคะ สีสันสดใส ทอในลักษณะของใบไผ่เลยนะคะ โฮลเป็นผ้าที่ทอจัดลายให้เป็นในรูปทรงของใบไผ่นะคะผืนนี้เป็นโฮลประยุกต์ ชาวบ้านเรียกว่าโฮลปากาตรอป หมายถึงว่าท้องผ้า เป็นโฮลแบบประยุกต์ส่วนเชิง ส่วนลายเชิงนี่ใส่ลายปากาตรอปลงไป ผืนนี้เป็นผ้าที่ ย้อมด้วยประโหด นะคะ สีเหลืองอ่อนๆ เป็นประโหดนะคะ มีประโหด มี ครั่ง คราม แล้วก็เขนะคะ สีธรรมชาติทั้งเส้นพุ่งและเส้นยืน ผืนนี้เป็นผ้าทอหกตะกอ ลายเม็ดพริกไทยนะคะ สำหรับท่านที่ถูกใจผืนนี้ทักทายมาได้ค่ะ ไหม ตัวเส้นยืนเป็นไหมจุน ส่วนเส้นพุ่งเป็นไหมพันธุ์พื้นบ้าน ผืนนี้ราคา สี่พันสองร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์แอดไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ